ท่านกจปท่านฝากมานะครับลองท่านอ่านเดี๋ยวจะให้ตอนจบแล้วที่ท่านกจปเขียนในสมุดนี้เป็นวารสารนะครับเดี๋ยวสรุปทีว่าท่านเนี่ยนะครับอยากให้บริการของเราเป็นสากลมาตรฐาน ผู้บริหารของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้พวกเราหรอกไม่ได้ทำให้พวกท่านและตัวท่านแม่ก็คือผู้บริหาร ทำให้เราครับรุ่นใหม่ นะครับเพื่อจะเลี้ยงตัวรอดในอนาคต ส่วนผมหกปีก็ไปพี่นู่นอีกสามปีก็ไปแต่สิ่งที่น้องๆหรือซุปแมนเราอยู่เนี่ยเราต้องอยู่ยาวครับเราถึงต้องทำกระบวนการกิจกรรมเพื่อให้พวกเราอยู่รอด นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู การแจ้งผู้รับโดยสารคือหนึ่งกดกริ่ง กล่าวเรียก บีบแตรเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของไปรษณีย์บีบยังไง ปีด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  หรือบีบ บีบยังไงครับ
การบีบแตรนะครับมีอยู่ คือลักษณะแบบปิดปิดสองครั้งแล้วก็กดออดกดออดบ้านนี้คือติ้งตอง แล้วก็ติ้งตอง พอคือเจ้าบ้าน เดินออกมาก็ ไปรษณีย์ไทยสวัสดีครับ รอครับรอสักหน่อยแล้วก็ มีจดหมายของคุณมงคล มีจดหมาย อี เอ็ม เอส ของคุณมงคลมาที่บ้านครับ เป็นไงครับสบายดีไหมครับ เอ่อเชิญคุณมงคลเชิญรับตรงนี้เลยครับ ไม่ทราบว่าเป็นคนรับเองนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ไปรษณีย์ไทยขอบคุณครับผม